สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะพามากินไส้กรอกอีสานสูตรยายทวดนะคะ เรามากินกันเลยค่ะวันนี้หิวมากเลย อืม มีพริกสวนด้วยค่ะเห็นบ่พริกสวนเผ็ดแห้งอันนี้เอามาเด็ดมาจากบ้านหมู่ มาใส่มือโลด คำแรก อืม <coughs> เผ็ดแห้ง อืม ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาฟังที่เขามาเบิง ที่เขามาคอมเมนต์ที่เขามาถามเนาะมื้อนี้ก็ ดีใจหลาย มี เอฟ ซี เพิ่นถามว่า สูตรยายทวด ยายทวดคือไผ มื้อนี้ก็สิมาเว้าประวัติยายทวด ให้ได้ เอฟ ซี ได้ฟังคร่าวๆนะคะ ยายทวดก็คือยายมาดามเองค่ะ เป็นแม่ของแม่มาดามอีกทีนึงค่ะ ทำไมเรียกยายทวดอ๋อจริงๆมาดามเรียกยาย คุณยาย มาดามเป็นหลานคนแรกของคุณยาย แต่นี้พอมาดามมีลูก มาดามก็ เรียกแทนลูก เรียกแทนลูกว่า ยายทวด ทวด มาดามนี่เป็นหลานลูกของมาดามนี่ก็คือเป็นเหลน มาดามก็เรียกแทนลูกว่า ทวดเรียกทวดเนาะยายทวด ยายทวดเป็นคนเก่ง เป็นคนอายุยืน ยายทวดเป็นคนอายุยืน ยายทวดเป็นคนดี ยายทวดเป็นคนแก่ที่น่ารักมาก เป็นคนแก่ที่แก่บุญแก่บารมีลูกหลานเข้าหานี่จะ มีแต่ความอบอุ่น มีแต่ความสบายใจ ยายทวด ยายทวดเป็นหมอ เป็นหมอ ประจำบ้าน เป็นหมอประจำหมู่บ้าน เป็น เป็นหมอตำแยด้วย แล้วก็เป็น เขาเรียกหมอหลวงเนาะ หมอหลวงประจำหมู่บ้าน แล้วก็ยายทวดนี่ได้ ได้เป็นหมอหมอประจำบ้านนี่ได้ได้เป็นหมอพระราชทานด้วยนะคะ ยายทวดเนี่ย ทีนี้ก็ใครใครที่เจ็บไข้ได้ป่วย ใครที่แบบว่า สมัยก่อนเนาะ เป็นโรคนู้นโรคนี้ก็จะมาหายายทวดนี่แหละค่ะ ยายทวดก็จะใช้ ยาสมัยก่อนจะใช้ฝนนะคะ ยาฝนเป็นน้ำนะคะ มาดามก็เคยได้กิน มาดามเนี่ยเป็นคนที่ว่าเลี้ยงยาก ป่วยบ่อย ป่วยบ่อย ยายก็จะฝนยากิน บางครั้ง บางครั้งมาดามยังฝนยากินเองนะคะ จะจะเป็นห่อ จะเป็นห่อ จะก็มีรากมงรากไม้อะไรพวกนี้นะคะ อันมันสิมีหากไม้เนาะ หากไม้ได้หลายอย่างสินะ แล้วกันอันอันทวดเพิ่นก็สิสอน อันนี้แก้นั่น อันนั้นแก้นี่อย่างสินะ แต่ว่าตอนนี้มาดามก็บ่ได้จำหรอก ตอนนั้นน่ะเพิ่นเพิ่นสอนสอนเพิ่นอยากให้มาดามนี่ถ่ายทอดวิชาจากเพิ่นไป แบบว่าวิลาวิชารักษาคนจังซี่แหมผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นโรคนั้นโรคนี้จังซี้ เพิ่นนั่นเพิ่นก็สอนเนาะเพิ่นสอนแต่ว่ามาดามบ่เอาแหม บ่เอาบ่เอา หั่นล่ะบัดนี้ เปิดมาเปิดช่อง YouTube ก็เลยมันอยากอันระลึกนึกถึงของอันทวดเนาะว่าทวดเพิ่นนั่น เพิ่นอยากอันถ่ายทอดให้เพิ่นอยากให้ลูกหลานแบบว่าได้วิชานี้ไปบ่มีผู้ใดได้จักคนบ่ว่าแต่เป็นการเฮ็ดกับข้าวบ่ว่าแต่กับเป็นการแบบว่ารักษาคนในหมู่บ้านหรือว่าหยังจังซี้ลูกหลานบ่ได้เด้ ทวดนี่ทวดสิเป็นหมอตำแยเนาะล่ะเป็นหมอตำแยแล้วก็เป็นยา เป็นอันเป็นหมอแบบว่า ใส่ยาฝนน่ะนะรักษาชาวบ้านได้รักษาได้เบิดหมู่บ้าน ยายสิเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา คนในหมู่บ้านสิฮักทวดนี่สิฮักหลาย บัดนี้อัน ยามมาดามมาเฮ็ดมาเฮ็ดอันส้มงัวมาเฮ็ดอีหยังก็แล้วแต่จั่งซี้มันเป็นอาหารของทวดนะ ก็รำลึกนึกถึงทวดก็เลยสิยึด อ่าก็เลยสิเอ่อก็เลยสิยึดทวดนี่ล่ะมาเป็นคอนเทนต์ค่ะ เวลากินอีหยังอันนี้ก็ไส้กรอกอะ อืม อ่าสูตรยายทวดสิเอาสูตรสูตรยายทวดเนาะมาเป็นคอนเทนต์ค่ะก็ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็สิเว้าหลายกว่ากินเนาะพี่น้องเนาะ หอมบัวบ้านเพิ่นก็เหนียวเหนียว แซ่บแซ่บ กินไปคุยไปเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อ มาดามก็คิดบ่ออกหรอกว่าสิเว้าอีหยัง พอดีเพิ่นมาเอาทวดแม่นไผว่าซั่น ก็เลยเอาตัวนี้ล่ะมาเป็นประเด็น กินน้ำเว้าไป กินน้ำเว้านำ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆจ้ะ ขิงเพิ่นก็แห้งแห้งขิงเพิ่นก็เผ็ดเผ็ด ขิงแก่เนาะพี่น้อง อยู่นี่ ขิงอ่อนก็หากินยากอยู่บ่มีดอกขิงอ่อน อืม แซ่บแล้วพี่น้อง ยามใดว่างๆข้อยก็สิมานั่งเฮ็ดแหนม ไส้กรอกน่ะ ข้อยเฮ็ดไว้ตั้งแต่ข้อยบ่ทันได้มี YouTube ข้อยเฮ็ดข้อยแช่ช่องแข็งไว้ ไปรื้อเห็น ไปรื้อหากับข้าวนี่ล่ะ ไปเห็นก็เลยว่าอ๋อ เฮ็ดจนลืมพี่น้อง แช่ช่องแข็งไว้จนลืม ไปเห็นเห็ดอยู่อั่น กิโลหนึ่ง ไปเห็นเห็ดกิโลหนึ่งแล้วก็ไส้กรอกกิโลหนึ่ง เฮ็ดไว้ อืมโชคดีครับ ก็เลยเอามานี่โอ้ยพอดีเลย เลยรำลึก นึกถึงยายยายทวด แซ่บแซ่บ โอ้ยขิงเพิ่นเผ็ดกระดอก ฉุนขึ้นสมองนะ อืม แซ่บ เว้าเรื่องยายทวด ข้อยสิเอามาเว้าให้ เอฟ ซี ฟังทีละหน่อย วันละนิดวันละหน่อย เนาะ เป็นการรำลึกนึกถึงยายทวดก็ถ้าว่าเฮา ยามเรากินนำเราก็คิดฮอดยายทวดไปนำ ยายทวด อืมเป็นเป็นคนแก่ที่น่ารักมากเพื่อนๆ มีอยู่ครั้งหนึ่งเนาะเนาะพี่น้องเนาะไอ ตอนที่ ตอนที่ทวดเพิ่นสิสิ้นอายุเนาะตอนทวดเพิ่นสิหมดอายุก่อนเพิ่นสิจากลูกจากหลานไปนี่ อันทวดอยากกินข้าวปุ้นจ้ะพี่น้อง ทวดบอกโอ้ย ตอนนั้นอันทวดอัน ป่วยเนาะยอมบ่มีแฮง บัดนี้อันมาดามก็อยู่เดนมาร์กนี่ล่ะ ญาติพี่น้องก็โทรมาเนาะบอกว่าอัน อัน ทวดนี่อยากกินอันข้าวปุ้นว่าซั่น พี่น้องเจ้าเชื่อบ่ลูกหลานมีจักคนลูกหลานเหลนหลวนมีจักคนซื้อข้าวปุ้นไปนะ ผู้ละห้ากิโลสิบกิโลซื้อไปเบิดผู้ใดไม่ลูกไม่หลานก็เทิงเฮ็ดน้ำยาเทิงอิหยังมาดามนี่อยู่ต่างประเทศเนาะโอนเงินไปค่ะ โอนเงินไปบอกว่าจัดให้แน่ว่าซั่นดอกจัดให้แน่เฮ็ดให้สวยๆเฮ็ดให้งามๆ อันเอาน้ำยาอันเอาน้ำยาปลาคอตัวใหญ่ๆเพราะว่าทวดมักกิน มักกินน้ำยาปลาคอเนาะ ทวดมักกินน้ำยาปลาคอตัวใหญ่ๆน้ำยาปลาบ่ค่อยเผ็ด อันละอันจัดให้แน่ว่าซั่นดอก บัดนี้อัน อันอยู่ร้านขนมจีนเนาะอยู่ร้านขนมจีนเพิ่นว่าอันสิเอาจักกิโลเพิ่นว่า บัดนี้ก็ว่าเทิงน้ำยาเทิงอิหยังอันมาดามบอกว่าอันเฮ็ดเฮ็ดไป เพิ่นเพิ่นร่วมบุญนำเพิ่นเฮ็ดบุญนำ เพิ่นเอาหกร้อยบาท มาดามให้เพิ่นไปพันหนึ่ง ให้เพิ่นไปพันหนึ่ง เพิ่นก็เอาอันเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็เอามาส่งเนาะ บัดนี้อัน น้องนี่ อันซุมน้องซุมอันญาติพี่น้องเฮานี่ล่ะ ถ่ายรูปส่งให้เบิ่งเชื่อบ่พี่น้องข้าวปุ้นนั่นน่ะ ได้เลี้ยงคนหมดบ้านบ่แม่นแต่ยายทวดได้กิน ได้เลี้ยงคนหมดบ้านนี่เห็นบ่อันนี้ก็เป็นบุญของของทวดเด้ คันทวดบ่อยากกินชาวบ้านสิได้กินนำบ่ อันนี้ก็คือแบบทุกอย่างมันมีเหตุนะพี่น้องเนาะมีเหตุทวดเพิ่นตั้งเหตุไว้บัดนี้มันก็เป็นผลออกมาจังซี่แหม ได้กินหมดบ้านได้อิ่มหมดซุผู้ซุคนแต่ในมื้อนั้นน่ะแต่ในมื้อนั้น คนในหมู่บ้านพันกว่าหลังคาน่ะบ่ได้เฮ็ดกับข้าวแลงกินเลยน่ะได้กินข้าวปุ้น ญ้อนทวดทวดอยากกินข้าวปุ้นจักประมาณแต่ทางใดทั้งลูกหลานอยู่ปักใต้กับปักใต้ส่งมาลูกหลานอยู่อันอังกฤษเดนมาร์กสวีเดนจังซี่ส่งส่งส่งได้กินกันหมดหมู่บ้านค่ะพี่น้องมื้อนั้น ชาวบ้านนี่บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเลยได้กินข้าวปุ้นหมด สิมีน้ำยากะทิน้ำยาป่าน้ำยาไก่น้ำยามีทุกน้ำยาค่ะพี่น้อง ได้จังไดเฮ็ดได้จังไดอันนี้ตอนที่ทวดอันเพิ่นนอนป่วยอยู่เด้อเพิ่นบ่ทันได้เพิ่นบ่ทันได้หมดอายุขัยเนาะ คิดเบิ่งไม่คิดก็ยิ่งแปลกยิ่งคิดก็ยิ่งแปลกนะคะเพื่อนๆอันนี้คือเป็นบุญของทวดเลยนะคะ คือมาดามนี่ไม่เคยลืมสักทีพูดแล้วก็ขนลุกเลยค่ะ เว้าแล้วก็ขนลุกเนาะพี่น้องเนาะเป็นบุญเป็นบุญของทวดอีหลีทวดนี่สิเป็นคนบุญหลาย แล้วกัน เรื่องมันยาวเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องมันยาว เดี๋ยวข่อยสิมานั่งเว้าให้สู่เจ้าฟัง สิมาสิกินไปนำเว้าไปนำจั่งซี้ล่ะ อัน ทวดนี่ ทวดนี่คือมีบุญหลายทวด เฮ็ดหยังไว้ ทวดเป็นจั่งใดทวดคือมีบุญหลาย เพราะว่าอัน ตอนที่พ่อใหญ่เนาะตอนที่พ่อใหญ่เพิ่นเสีย มาดามนี่ยังประมาณสามขวบฮู้เรื่องหมดเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องนี้นะมันเกิดขึ้นกับมาดามเอง มาดามนี่บ่เคยลืมจนเฒ่าซุมื้อนี่ มาดามเว้านี่มาดามเว้าตามภาพเด้อพี่น้อง ภาพมันเกิด ภาพมันเกิดมาจั่งใดมาดามสิเว้าเว้าไปจั่งซั้น ตอนที่ว่าอันทวดเพิ่นยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ตอนที่ว่าอันตาเนาะพ่อใหญ่น่ะพ่อใหญ่น่ะเพิ่นเสียใหม่ๆหั้นนะเพิ่นเสียใหม่ๆสิเป็นจั่งใดสิมาจั่งใด ทวดคือได้บุญหลาย ทวดคือเป็นคนมีบุญหลายแท้คนคือฮักทวดเบิดหมู่บ้านจั่งซี้นะแล้วก็ลูกหลาน แล้วก็ลูกหลานนี่ฮักฮักฮักทวดนี่หมดหมู่บ้าน อันเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวมาดามสิมาเว้าให้ฟังเนาะ ว่าอัน ทวดคือบุญหลายแท้ แล้วก็อัน เพราะอีหยัง ทวดคือมีบุญตรงนี้ บ่ว่าแต่เป็นอันอาหารการกินบ่ว่าแต่อายุยืนเนาะ เดี๋ยวทวดสิมาเว้าให้ฟังไอ้โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นทวด <laughs> วิญญาณทวดเข้าสิงละบ่แม่นทวด <laughs> มาดามค่ะมาดาม <laughs> เดี๋ยวทวดสิมามาเว้าให้ฟังว่าซั่นอันนี้อันนี้อันเว้าไปบ่มากก็บ่แม่นทวดมาสิง <laughs> สิงร่างหลานแล้วบ่ <coughs> ข่อยเป็นหลานหลานคนแรกของทวดเลยทวดนี่ฮักฮักหลาย อันพอแม้กระทั่งพ่อมาดามเองก็ยังแตะบ่ได้เด้แตะบ่ได้ด่าบ่ได้ตีบ่ได้เฮ็ดอิหยังก็บ่ได้เด้ผู้ผู้เป็นพ่อแท้ๆพ่อแม่แท้ๆเฮ็ดหยังบ่ได้เด้ทวดนี่โอ้ยหวงคักทั้งหวงหลานทั้งหวงทั้งปกป้อง นั่นล่ะอันไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คลิปนี้ข่อยก็ <laughs> คลิปนี้ข่อยก็ลาเจ้าไปก่อนเนาะ กินไปเว้าไปไส้กรอกข่อยก็บ่เบิดดอกเดี๋ยวข่อยสิมาต่อทีหลัง ข่อย <laughs> ข่อยย้านคลิปข่อยมันยาวนะพวกเจ้าสิบ่เบิ่งให้ข่อยข่อยก็ไปแค่นี้ก่อนแล้วเนาะอันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้าเด้อกดอันฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเพื่อได้อันอัน อันคลิปใหม่ๆเนาะได้พ้อคลิปใหม่ๆกันจังซี่นะถ้าเบิ่งคลิปอันอันต่อไปมาดามมันสิมาเว้าเรื่องทวดเรื่องอันพ่อใหญ่นี่ล่ะสิมาเว้าสู่กันฟังเนาะม่วนๆเด้อันติดตามโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย